การยอมรับในความไม่รู้นั่นก็ถือว่าเป็นปัญญานะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่รู้ แล้วพอเรารู้แล้วว่าเราไม่รู้สิ่งนี้ครับ ขั้นตอนถัดมาเนี่ยมันจะนำพาไปสู่การที่ เอ๊ะ แล้วอยากรู้ไหม แล้วถ้าอยากรู้ต้องทำยังไง ปัญญามันจะเริ่มเกิดครับ เราจะเริ่มหาช่องทาง เราจะมีการเลือกว่าช่องทางนี้จะทำให้เราได้รู้ได้ จะทำให้เราได้เห็นได้ เราก็จะพาตัวเองไปสู่ตรงนั้น หรือตรงนี้เราเข้าใจว่า เอ๊ะ มันน่าจะได้ แต่พอเราลองเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ เราก็เลือกแล้วพาตัวเองไปในทางที่คิดว่ามันจะนำพาไปสู่หนทางที่มันจะตอบโจทย์เราที่เราต้องการที่มันจะทำให้เราตอบสนองความต้องการลึกๆภายในครับ ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันถือว่าเป็นปัญญาหมดเลย ในการเลือกรับรู้ในการเลือกว่าสิ่งนี้สำคัญ สิ่งนี้ไม่สำคัญ ในการเรียนรู้ต่างๆ มีกระบวนการต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ การยอมรับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ยากมากนะครับ หลายๆคนที่ไม่สามารถจะได้ใช้สติปัญญาเนี่ย เพราะว่ามันติดกับอยู่ตรงด่านแรก ด่านที่ยังไม่สามารถที่จะยอมรับความเป็นจริงณตรงนั้นได้ เวลาที่เราไม่ยอมรับอะไรบางอย่าง เราจะฝืนครับ เราจะขัดขืน พอเราขัดขืนเราฝืน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออารมณ์เราจะทำงานเยอะกว่าครับ เพราะว่าอารมณ์เป็นตัว drive เป็นตัวมีพลังงาน เป็นตัวสร้างกำลังในการที่จะต่อสู้อะไรบางอย่างของเรานะครับ สังเกตไหม เวลาอารมณ์เชิงลบอ่ะ มันก็พาให้เราไปทางไหนได้เหมือนกัน แล้วมันอาจจะทำให้เราหลุดไปบางอย่างได้เหมือนกัน อย่างอะดรีนาลีนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสารสื่อประสาทเชิงลบนะครับ เพราะมันจะออกมาตอนที่เราเกิดสภาวะคับขันบางอย่าง แล้วมันจะทำให้เราแบบมีแรง มีความพุ่งพล่านเกิดขึ้น ถ้าเราควบคุมไม่ดี ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะมุ่งไปทางไหน มันก็อาจจะพาเราไปในทางที่เราไม่ได้เลือกได้นะครับ การยอมรับในความไม่รู้ มันจะทำให้เราได้รู้บางสิ่งบางอย่างของชีวิตเราครับ แล้วเมื่อเรารู้แล้วเราก็วางไว้ แล้วก็เดินทางไปต่อครับ เพราะสุดท้ายถ้าเรารู้แล้วเราก็รู้อยู่อย่างนั้น มันก็กลายเป็นความไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเลยอีกเช่นกันนะครับ ชีวิตคนเราต้องเจริญเติบโต ชีวิตคนเราต้องเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ